ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วย คุณมะลิวัลย์ หินทอง เลขานุการ คุณวีรชาติ ชูฤทธิ์ หัวหน้าฝ่ายการพยาบาล ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ และคุณสุคนธา คุณาพันธ์ รองหัวหน้าฝ่ายการพยาบาล ด้านบริหาร และบริการ เยี่ยมและติดตามผลงาน แพลตฟอร์มการจัดการโลจิสติกส์ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่ประยุกต์ใช้การบริการบอกตำแหน่ง อยู่ไหน 3 มิติ หรือ เวลบี หน่วยรับส่งผู้ป่วยงานบริการกลางโรงพยาบาล โดยมีคุณศรีไทย ศรีทิพย์ หัวหน้างานบริการกลางโรงพยาบาล และคุณประพันธ์ กฤษยา หัวหน้าเวรหน่วยรับส่งผู้ป่วย ร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาการให้บริการรับส่งผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อก้าวไปสู่โรงพยาบาลในดวงใจ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2566 ณ หน่วยรับส่งผู้ป่วยงานบริการกลางโรงพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ วริศรา ทินนา ภาพ สินชัย พัชรธนาพร ข่าว